เนี่ยครับ ลองเริ่ม แบบ list ขึ้นมา ประมาณนี้ก่อนก็ได้อันนี้อาจารย์ลองทำให้เป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็ลองวงเล็บไว้ ว่าเฮ้ยเรื่องนี้เราพอทำได้หรือเรื่องนี้เราไม่รู้จักมาก่อนเลยนะครับอย่างหลักๆที่อาจารย์คิดออกเองนะครับเช่นหนึ่ง เราต้อง ประสานงานกับคุณครูในโรงเรียนถูกปะ อยู่ไม่สามารถเดินดุ่มไปได้ คุณครูครับคุณครูครับขอสัมภาษณ์ แล้วเอากล้องไปถ่ายหน้าเขาเนี่ยเขาจะตกใจมากนะครับทำไม่ได้ ต้องมีการนัดก่อนนะครับว่าจะไปสัมภาษณ์ตอนไหน สะดวกเวลาอะไรนะครับเวลาอะไรที่ เสียงไม่รบกวนการสัมภาษณ์ของเราอันนี้ก็เป็น งานหนึ่งที่เรา ควรจะต้องพิจารณาตัวเองนะ ว่าเราต้องทำแหละเพียงแต่ว่าวงเล็บนิดนึงว่าที่ ส่วนตัวเราอะทักษะเราพอได้ไหม นะครับอันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาทำครั้งหน้านะแต่ว่าแนะนำให้ลองค่อยๆนึกก่อนนะครับลองไปดูวิดีโอตัวอย่างเป็นที่อ้างอิงได้ 2 วิดีโออ่ะ มันต้องมีการตัดต่อ มันจะไม่เหมือนกับเรา ทำ live meeting แบบนี้นะครับอันนี้มันก็จะฉายยาวไปเลยนะแต่ถ้าเกิดลักษณะของวิดีโอที่เรามีสคริปต์ มันก็จะมีช่วงที่เราพูดผิด นะครับหรือเราสัมภาษณ์ครู ครูพูดไม่ครบหรือท่อนนี้พูดมากไป นะครับเราอาจจะต้องตัดบางท่อนออกซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ทำให้เราต้องมานั่ง ทำการตัดต่อ อย่างเงี้ย เราก็ลองวงเล็บนิดนึงกับตัวเองในใจนะเคยทำทำได้ไม่เคยทำเลยก็แล้วแต่เรานะครับอันนี้ประสบการณ์ของพวกเรา จะต้องฝึกทำแน่แหละ เป็นแต่ว่าก่อนนั้นเนี่ยมันอาจจะยังไม่เคยมีก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับจะได้มีโอกาสให้เราฝึก อันที่สองอันที่สามเคยถ่ายวิดีโอไหมอาจารย์คิดว่าส่วนใหญ่เคยถ่าย เหมือนเราถ่ายภาพ เป็นแต่ว่าเวลาเราถ่ายเล่นๆด้วยเราถือกล้องมือถืออย่างเงี้ยนะครับ กับเราเอามือถือไปคลิปไว้ กับขาตั้ง เล็กๆอย่างเงี้ยเพื่อให้มันนิ่งขึ้นมันอาจจะเป็นงานคนละแบบก็ได้ ก็ ลองพิจารณาดูนะครับ เคยเขียนสคริปต์สัมภาษณ์ไหม ลองถามตัวเองดูนะครับ เคยถ้าสุรพันธ์เคยก็ถือเป็น เรื่องดีของเรานะครับ ถามแล้วคาดหวังคำตอบประมาณไหนนะครับแล้วเรา จะรันให้บทสนทนามันวิ่งต่อไปแบบไหนถึงจะดูเป็นรายการที่น่าสนใจอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ต้องทำนะครับ อันต่อมา หาเพลงประกอบมาใส่ไว้ในวิดีโอเป็นไหม ไม่รู้ นะครับ ก็อาจจะเป็น งานหนึ่งที่เราจะต้อง ทำเข้าไปให้วิดีโอเรามันสมบูรณ์มากขึ้น นะครับ ร่างหนังสือราชการ นะครับเราไม่สามารถจะติดต่อครูแล้วเราก็ ครูกันเข้าไปนะครับ 7-8 คน เข้าไปในโรงเรียนแล้วก็ไปตั้งวิดีโอขอสัมภาษณ์ครู เราก็ต้องทำหนังสือไปถึงผู้บริหารสถานศึกษา นะครับขอความอนุเคราะห์ผอ.โรงเรียนว่าเราจะเข้าไปถ่ายทำวิดีโอคุณครูคนนี้เนี่ยนะครับหนังสือราชการก็จะเป็นอีกหนึ่งงาน ที่พวกเราควรจะต้องพิจารณาตัวเองว่าต้องเตรียมตัวทำนะครับ อันต่อมาที่อาจารย์นึกออก สัมภาษณ์ผู้อื่นในรูปแบบของรายการ มันจะแตกต่างกับการสัมภาษณ์กันเองสัมภาษณ์กันเองเราจะมองหน้ากันเอง นึกออกไหม เมื่อเราไปสัมภาษณ์งานสัมภาษณ์เด็ก เราก็จะมองหน้านักเรียนแต่พอสัมภาษณ์ออกรายการปุ๊บเนี่ย setting มันจะเหมือนเราจะต้อง หันไปมองกล้องพร้อมกัน นะครับคนสัมภาษณ์ก็มองกล้อง คนถูกสัมภาษณ์ก็ต้องมองกล้องเพราะฉะนั้นมันจะเป็นอีก setting หนึ่ง นะครับคำถามก็คือว่าเคยทำไหมนะครับ คิดว่าทำได้ไหม รายละเอียดพวกนี้นะครับ list ไว้ยิ่งเยอะ ยิ่งดีแล้วก็เดี๋ยวคราวหน้า นะครับได้มาเจอกันเนี่ย อาจารย์จะให้พวกเราเนี่ยได้ลองประกอบรายละเอียดที่พวกเราเนี่ยคิดขึ้นมาเองนะครับให้ออกมาเป็นไทม์ไลน์ เพื่อที่จะให้เห็นวิธีวางแผนในการทำโครงงาน ครับ อย่าลืมนะว่าโครงงานที่ทำสองอย่างนี้เนี่ย นี่แค่วิดีโอนะ มันจะมีอีกส่วนหนึ่งคือการเขียนเล่มรายงาน อย่างเงี้ย นะครับ ถ้าเกิดว่าเราได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยจะต้องส่งอะไรตั้งแต่ณวันนี้มันจะเป็นข้อได้เปรียบ แล้วก็อาจารย์จะใช้เวลาในคอร์สเนี้ย นะครับว่านอกจากเนื้อหาหลักแล้วเนี่ย ถ้ามันมีส่วนไหนที่สามารถจะเตรียมความพร้อมให้เราสามารถทำงานมาส่งอย่างมีคุณภาพได้เงี้ยเราก็จะได้ใช้เวลาตรงนี้นะครับให้เกิดประโยชน์กับการเรียนรู้มากที่สุด โอเคไหม อันนี้ก็เป็นคร่าวๆ ที่อยากให้เห็น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สำหรับวันนี้ก็ ให้เห็นเนื้อหาโดยรวมนะครับว่า เดี๋ยวนะ ไก
อาจารย์ครับ
ครับผม
อาจารย์ครับ ขออนุญาตครับ
เชิญเลยครับ
คืองานในส่วนคลิปวิดีโอนี้คือเป็นงานเดี่ยวเลยใช่ไหมฮะ
งานกลุ่ม
กลุ่มละ5คนที่อาจารย์บอก
เท่าที่อาจารย์คุยมา เขาว่ากลุ่มละเกือบ10เนี่ย แสดงว่าห้องเราซึ่งมีประมาณ30คนเนี่ยน่าจะได้3โปรเจกต์ เพราะห้องกลุ่ม ครุวิทย์ เพื่อนเราอ่ะเขามีห้องละ20เอง เซสชั่นเขาคนน้อยกว่าพวกเรา เพราะฉะนั้นของเราก็จะ กลุ่มหนึ่ง10คนเนี่ยแหละครับโดยประมาณ แต่10คนอย่างที่บอกนะ มันจะเป็น10ที่แบบ ต้องดูทั้งเรื่องตัวเล่ม ที่ต้องเขียนด้วยนะแล้วก็ดูเรื่องของเนื้อวิดีโอด้วย ข้อดีของการมีคนเยอะก็คือมันช่วยกันทำง่าย แต่ข้อเสียก็คือว่าข้อมูลอยู่อ่ะมันจะเริ่มไม่ซิงก์กัน เพราะคนเยอะ เดี๋ยววันนี้คิดอันนี้กว่าจะนัดประชุมเกิดมัน ลากกันไปมาอย่างเงี้ยนะครับมันจะไปช้าที่เรื่องพวกนี้ แต่ในแง่ทำงานเนี่ยมันจะเบาลงมากกว่า นะครับเพราะว่าทั้งสองอย่างเนี่ยมันจะอยู่ในก้อนการจัดทำโครงการ40คะแนนของวิชานี้ ซึ่งส่วนตัวอาจารย์นะ เป็นห่วงแทนพวกเราก็คือว่าเนี่ยจะเป็นโอกาสที่ เราควรจะต้องได้ เต็มอ่ะ ถูกไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้กึ่งติว แต่ไม่ใช่เป็นการติวในการบอก ข้อสอบนะแต่เป็นการติวโดยการบอกว่าเฮ้ยความคาดหวังที่จะมี กับ เนื้องานที่พวกเราทำได้อยู่ณปัจจุบันเนี่ย ทำยังไงให้มันมีรอยต่อตรงนั้นเนี่ยที่แนบเนียนที่สุด นะครับอันนี้เป็นความตั้งใจ ที่อยากจะช่วย ครับ ก็เนื้อหาของเราในวันนี้ นะครับก็ เราได้ศึกษากรณีตัวอย่างของครูดีเด่นนะครับลองดูเคส โดยการดูในเชิงของเกณฑ์ เพื่อที่จะเห็นว่า <coughs> การประกวด หรือแนวทางที่เรียกว่า แบบนี้ คือครูที่ดีที่ควรค่าแก่การจะได้รางวัลเนี่ยนะครับในมุมมองของภาคปฏิบัติเนี่ยเขามีความเห็นยังไง นะครับเราได้เห็นเกณฑ์ของ Microsoft เราได้เห็นเกณฑ์ของ กระทรวงสาธารณนะครับเราได้เห็นเกณฑ์ของครุสภาอย่างเงี้ยก็จะมี รายละเอียดที่แตกต่างกันไป ครับ อันนี้ก็เป็นภาพที่อยากจะให้พวกเราได้ลองเรียนรู้เพราะอย่างที่บอกพอเรารู้เกณฑ์นะครับ เวลาที่เราจะต้องเริ่มทำวิดีโอ การเขียนสคริปต์เนี่ยมันจะมีโฟกัสที่ดีมาก เพราะไม่งั้นมันยากนะ สมมุติว่านัดครูไปเสร็จขอสัมภาษณ์ ครูก็จะถามกลับมาทันทีเลยอยากสัมภาษณ์เรื่องอะไร พอเราไปพูดกับเขาว่าอ๋อสัมภาษณ์เรื่องความเป็นครูครับเขาก็จะเริ่ม มันอะไรล่ะเพราะ มันกว้างมากนะครับการบอกกว้างเกินไปเนี่ย คนที่เขาจะถูกสัมภาษณ์เขาจะกังวล เพราะเขาไม่รู้ว่าเขาจะโดนคำถามอะไร นะครับแต่ถ้าเราชี้ไปได้เลยว่าอ๋ออยากรู้เรื่อง นี้อยากรู้เทคนิคการสอน สัมภาษณ์ครูคนนี้นะครับจุดเด่นเรื่องเทคนิคการสอน แบบเด็กเกเร แก้ปัญหายังไงให้เขากลับมาเป็นเด็กที่แบบ อยู่ในชั้นเรียนกับเพื่อนๆได้อย่างเงี้ยนะครับมีเคสแบบนี้ไหมอันนี้ก็น่าสนใจขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นข้อคำถามเรามันจะลงลึกได้หมด ซึ่งอันเนี้ยมันจะช่วยให้ Video พวกเรามันดีกว่ารุ่นก่อนๆที่เคยทำมานะครับแต่ถ้าไปกว้างๆเลยมันจะจืด ภาพประกอบก็จะจืดนึกออกไหมดนตรีก็จะแบบดูไม่มีอะไร แต่ถ้าเกิดว่าเราค่อนข้างเจาะประเด็นไปได้เพราะเราเข้าใจเรื่องเกณฑ์พวกนี้ชัดแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะสามารถตั้งรายละเอียดของสคริปต์เนี่ยที่มีความชัดเจนมากขึ้น ครับ อันนี้ก็เป็น ภาพรวมนะครับของวันนี้ที่อยากจะให้พวกเราได้เก็บเป็นประเด็นไปนะครับ
อาจารย์ครับขออนุญาตอีกครับ
เชิญเลยครับ
คืออยากจะถามอาจารย์ว่า ในส่วนที่เราไปสัมภาษณ์นะครับอาจารย์เราจำเป็นต้องแบบ เห็นหน้าทุกคนไหมครับหรือว่า แบ่ง สมมติว่ากลุ่มผมอาจจะแบ่งงานให้เพื่อนแบบคนละส่วนคนละส่วนคนละส่วนแบบนี้ที่มีหน้าที่ให้มีหน้าที่กันทุกคนนะครับแต่ว่าอยู่ในกล้องเฟรมอาจจะมีแค่สองคนที่เป็นผู้ดำเนินการรายการแบบนี้ฮะ
อ๋อ เข้าใจได้ มันจะเป็นอย่างนั้นแหละครับ
แล้วถ้าแบบอันนี้ผมคิดล่วงหน้านะ
อืม
ถ้าในอนาคต เดือนมีนาที่อาจารย์กำหนดมา มันเกิดวิกฤตที่แบบโควิดมันยังไม่ไปแบบนี้อาจารย์คือเราไม่สามารถเข้าโรงเรียนได้
อืม
อาจารย์จะมีวิธีการแก้ไขยังไงไหมครับ
เนี่ย
ในส่วนของโครงการนี้
ภาคออนไลน์อย่างเงี้ย สัมภาษณ์ออนไลน์อย่างนี้ คือเหมือนกับว่า เชิญครูที่เป็น guest เรามาใช่ไหม แล้วก็สัมภาษณ์ออนไลน์แล้วเราก็ record อันเนี้ย แล้วเราก็ใช้อันเนี้ยเป็น footage เอาเข้าไปตัดต่อให้เป็นรายการของเราก็ได้ อย่างเงี้ย เรื่องรายละเอียดพวกเนี้ยคิดว่าเราพอหาทางออกได้อยู่
โอเคขอบคุณครับ
มีคำถามอีกไหม ถามได้นะหรือว่า สงสัยก็ กลับมาถามอีกได้เพราะว่า เรื่องของคะแนนพวกเราเนี่ยมันจะอยู่ในงานเนี้ย นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เรื่อง การนำเสนอนะครับ การเข้าชั้นเรียนกิจกรรมในชั้นเรียนอะไรพวกนี้ การเข้าชั้นเรียน อันนี้ต้องบอกตรงว่า เรื่องเวลา สำคัญนะ เพราะว่า ถ้าเราเริ่มช้านะครับเกินกว่า15นาทีเนี่ยเพสมันจะไปไม่ได้ นะครับที่เช็คนี่เอาจริงนะ ไม่ใช่เอาเล่นนะครับ ต้องฝึกไว้นะครับเพราะว่า เวลาที่เราทำงานจริงเนี่ย ยิ่งกับ คนไทยยังหย่อนๆนะ ถ้ามีโอกาสทำงานกับ ฝรั่งเนี่ย เป๊ะเลยนะครับนาทีเป็นนาทีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถือมากเรื่องเวลา ครับคือเขาถือในแง่ว่า บางทีเนี่ยฝรั่งอาจจะพูดไม่เพราะหรือว่า ถือสากับเรื่องมารยาทในการพูดคุย น้อยกว่าคนไทยเพราะเขาไม่มีครับ ไม่มีเรื่องของการพี่นอกพี่เทาฝรั่งไม่มีวัฒนธรรมนั้น แต่ไม่ได้หมายถึงเขาเป็นคนหยาบนะ แต่ถ้าเกิด เขาส่งอีเมลมา และเราไม่ตอบภายใน24ชั่วโมง นะครับหรือไม่ response หรืออ่านไลน์แล้วไม่ตอบเนี่ย วัฒนธรรมฝรั่งเนี่ยเขาจะถือว่าเนี่ยหยาบคาย นะครับหรือว่าเข้า meeting สายถือว่าหยาบคาย สำหรับเขานะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ลอง ใช้วิชาเนี่ยนะครับแล้วก็ได้ลองเรียนรู้ไปนอกจากความเป็นครูเพราะเราอาจจะไม่ได้เป็นครูก็ได้ไงเราจะทำอาชีพอื่น นะครับแล้วก็ในหลายๆอาชีพเนี่ยมันมีมารยาทในการทำงานที่บางที่เขาให้ความสำคัญ เขาจะไม่ว่าเราตรงๆหรอก แต่โดย record เนี่ย ถ้าเขาจะเลือกอ่ะ คนเนี้ย เหมือนคนเนี้ย จะส่งเข้าประกวดครูอะไร moe Award สมมตินะครับ วิธีการที่เราจะเจอก็คือว่าเขาจะไม่เลือกเราเลย เห็นภาพไหม บางที ในอนาคต นะครับชีวิตวัยเรียน จะเป็นวัยเดียวแหละ ที่เราทำผิดแล้วจะมีคนว่า ด้วยความหวังดีนะ แต่ถ้าเลยจากวัยเรียน เขาอาจจะไม่ว่าเราเพราะเขาไม่อยากสร้างศัตรู แต่เขาก็จะไม่เลือกเรา แต่โอกาสเราก็จะหายไปเรื่อยๆ แต่ท้ายที่สุดเราก็จะกลายเป็นคนที่บอกว่าทำไมไม่มีใครเลือกฉันนะครับฉันไม่ดีตรงไหน นะครับซึ่งถึงเวลานั้นเนี่ยมันจะเป็นเวลาที่เรา แก้อะไรไม่ค่อยทันละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ อาจารย์พยายามจะสอดแทรกเรื่องพวกนี้เข้าไปนะครับเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องวิชาชีพ นอกจากครูเนี่ยวิชาชีพอื่นก็ ต้องใช้ด้วยนะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ของเราที่ได้คุยไปนะครับก็ อยากให้เห็นรอยเชื่อมต่อระหว่างสัปดาห์ที่2กับสัปดาห์ที่3ว่าวันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องเกณฑ์อย่างอื่นนะครับแล้วก็เริ่มวางแผนในการที่จะเตรียมโครงงานมากขึ้นแล้ว โอเคนะครับเดี๋ยวจะส่ง exit ticket ไปให้ ทางกลุ่มนะครับสักครู่
คะ อันนี้คือ กรอกในแบบฟอร์มแล้วก็คือเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วครับ
สามารถออกได้เลยไหมคะหรือว่ายังไม่จบชั่วโมง
ออกได้เลยครับผม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
งั้นลาอาจารย์เลยนะครับ
เสร็จแล้วสามารถลีฟได้เลยนะครับ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ